สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอ บ้านสไตล์นอร์ดิกมินิมอล สวยน่ารักทันสมัย โซนหนองแฝกสารภีเชียงใหม่ค่ะ บ้านสวยหลังใหญ่เนื้อที่เยอะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในที่ดิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยขนาด หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง โซนทานข้าว หนึ่ง ระเบียง จอดรถได้สองคัน แถมพื้นที่ซักล้างด้วยนะคะ พร้อมของแถมอีกมากมาย ขายในราคาเพียง สองจุดสอง ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอน ฟรีของแถมมากมายอาทิเช่น เคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊สพร้อมเครื่องดูดควัน ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำ วางท่อกำจัดปลวก โต๊ะทานข้าวหนึ่งชุด เครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง ฝักบัว rain shower สองตัว ฟุตบาทรอบบ้าน ปลูกหญ้ารอบบ้านพร้อมต้นไม้ตกแต่งสวยงามค่ะ ลูกบิดจับก้านโยก rain shower ก๊อกน้ำ วาล์ว ราวแขวนผ้าที่ใส่กระดาษทิชชู่ ทุกอย่างเป็นสแตนเลส มีคุณภาพสูงทั้งหลังค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่พร้อมจอง แถมประตูรีโมทและแอร์ให้อีกหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ การเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทาง เข้าเมืองง่าย สถานที่ใกล้เคียง การไฟฟ้าสารภี โรงเรียนวชิราลัย เซเว่นอีเลฟเว่น ไปสนามบินเพียง ยี่สิบ นาทีค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดียื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ พนักงานเงินเดือนสามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายในหนึ่งวันค่ะ รีบด่วนนะคะ บ้านสวยแบบนี้มีไม่มากนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ